ครับเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับเพื่อนๆนะครับรถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับเพื่อนๆนะครับ DC70 นะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับมันรถมันไหลนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยมันต้องจอดอยู่ในตำแหน่งนี้นะเพื่อนนะ เนี่ยครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับรถมันจะค่อยๆขยับเพื่อนๆนี่ ครับ เนี่ยครับรถมันจะไหลเองเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยมันต้องผลักอย่างนี้นะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับมันถึงจะจอดนะครับเพื่อนเนี่ย นะครับ แล้วก็เลื่อนหน้านะครับ มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง stop นะเพื่อนนะครับ เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้นะเพื่อนเนี่ยครับมันไหลนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับมันต้องอยู่ตำแหน่งนี้มันถึงจะจอดนะครับนี่ มาดูนะครับวิธีการแก้ไขนะครับจะแก้ไขยังไงด้วย นะครับ ผมจะลองตั้งไอ้ตัวแขนตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อน นี่ครับตัวแกนคันโยกนี้นะครับผมก็จะเอาเบอร์14เบอร์14นะด้วยนะครับสองตัวนะครับตัวหนึ่งก็คือเราจะจับไว้อย่างนี้นะครับเราจะจับไว้ไอ้ตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กหนึ่งตัวแล้วก็ตัวใหญ่หนึ่งตัว นะครับ เราจะคลายนะครับทั้งตัวบนนะครับแล้วก็ทั้งตัวล่างนะครับก็คือคลายคือเราจับไว้เนาะนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ผมถ่ายคนเดียวนะครับมันจับไม่ถนัด จับไว้อย่างนี้นะครับตัวบนจับไว้นะครับแล้วก็หมุนนะครับ หมุนตัวนี้นะครับเนี่ยครับ หมุนตัวนี้นะครับนี่ นะครับแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับแล้วก็ขยับไอ้ตัวกลางนี่นะด้วยนะครับ แล้วก็ขยับหลังจากนั้นแล้วก็เราก็ไปผลักนะครับเดินหน้ารถนะครับไปผลักเดินหน้านะครับถอยหลังรถนะครับ จนกว่าเราผลักดูปุ๊บนะครับถ้ามันยังไหลนะครับเราผลักตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราผลักมาอยู่ตำแหน่ง stop นะครับแล้วมันยังไหลอยู่เนี่ยนะครับเราก็ไปปรับตัวแกนตัวนี้อีกนะครับจนกว่ามันจะอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะเพื่อนๆเนี่ยไอ้ตัวแกนตัวนี้นะครับนี่ในการปรับตั้งนะเพื่อนๆนะครับ ก็หลักๆก็ให้เราไปดูตรงจุดนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะครับก่อนที่จะไปแก้ไขไอ้ตัวพวก มือจับข้างล่างนะครับ คลิปนี้เพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในการตั้งระยะคันเกียร์นะครับสวัสดีครับ